ผมจะพามาเอาตัวนี้ แต่วิธีการเอาก็คือให้เข้าแมปนี้ ให้เข้าแบบนี้อะ เนี่ยแมปนี้ แบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดเข้า แต่แนะนำให้เป็นเซิร์ฟ B จะดีกว่า ถ้าเรามาเซิร์ฟหลักก็ให้คนโหดโหดแบก เดี๋ยวผมจะขอเข้าเซิร์ฟ เอ่อ V แล้วกัน โอเค เซิร์ฟ V อ่าเอาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟ V เป็นที่เรียบร้อย แล้วและตอนนี้ผมก็ได้เลือกแผนที่เก่า โหวตใบ ที่ผมเป็นตัวใหญ่เพราะว่าผมไม่ได้เติมหรืออะไร เพราะว่าผมได้ตัวนั้นแล้วผมก็ได้ตัวนี้มาด้วย อ่าผมเอาตัวนี้แล้วกันได้เล่นง่ายขึ้น ให้เลือกโหมดป้องกันล้อมปกติอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมนะ แล้วก็กดลงไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีพวกนี้มา ให้สู้จนถึงเวฟที่ห้า ตอนตอนเวฟที่ห้ามันตัวอาจจะใหญ่ยากหน่อยก็คือ ให้ไปเซิร์ฟ แต่ถ้าเซิร์ฟไอ้นั้นก็ได้ เซิร์ฟบีก็ได้แต่ว่ามันจะนานหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัวละครนะ ละเอามาแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหน ต้นคลิปลืมบอก ให้กดมาเป็น tier หนึ่ง หลังจากนั้นก็มาข้างล่างเหล่าไททัน แล้วตัวเนี้ย เนี่ย ตัวตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ และหลังจากนั้นก็กดเลย แต่ว่าคุณจะต้องมีสิบ point ทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วเพราะว่ามันหางานเป็นตัวดีสำหรับผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองกับ Skibidi ให้ดู อย่างเช่นไอความสามารถที่หนึ่ง ความสามารถที่หนึ่งอันนี้ แล้วผมจะเสกพวก spider Skibidi ออกมา เอ่อ เรียก ก็น่าจะเป็นแมงมุมอะไรประมาณนั้น นี่แมงมุม ออน แล้วให้คุณใช้ skill หนึ่ง มันก็จะเป็นการ stun แล้วก็ทำ damage อีก ส่วน skill ที่สี่เป็นการพุ่งตัว บอกเลยพุ่งตัวอย่างไกลแล้วอย่างดี skill ต่อไปเป็นการฟาดอะไรจากด้านหลังเรา ส่วน skill ที่ห้าให้ลองกับตัวโหดๆจะดีกว่า เพราะว่ามันอย่างดีเลย ให้เราวางกล้วยแล้วให้มันเดินมาชน คือทำไมมันไม่เดินอ่ะ นี่ไง ระเบิดแล้ว แล้วผมจะมาจรวดมี skill ด้วย เนี่ย โอ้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 ตาย แล้วก็เดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ มันก็จะมีดาบ ดาบซื้อจากตรงนี้ได้ เอ่อสิบสองเหรียญ ตรงนี้ โอ้โอ้มั่วหมดละ อันนี้ก็จรวดก็สามารถซื้อได้ยี่สิบห้า แต่จรวดมี skill ด้วย คือ skill ก็ถือว่าไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น skill แล้วก็อาจจะออกมาช้าหน่อย แต่ว่ามันแรงแต่มันยังเด้งตัวได้แบบว่า อันนี้คือหมัดของไททัน ผมเคยลองดูแล้วคือแบบว่า damage อย่างแรง เดี๋ยวขอลองกับ แต่มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เอ่อ เอาตัวไหนดี เอาจรวดดีกว่า โอ้โอ้เยอะก่อนเยอะก่อน โอ้โอ้โอ้เคลียร์เคลียร์ก่อน ผมแหลกไปได้กี้เดี๋ยวต้องลบก่อน เออเอาตัวนี้แล้วกัน นี่ไง damage มันประมาณสักน่าจะหนึ่งร้อยมั้ง อันนี้คือหมัดปกติหมัดธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวก่อนนะ โอเค กล่อง มันคือหมัดธรรมดา เอ๊ะ ทำไมมันหมัดธรรมดาแล้วมันอย่างแรงเลย เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ออกมาดู นี่ไง อ่าแล้วลองใช้ดาบอยู่ ดาบมันก็รัวดีนะ แต่ว่ามันก็ไอ้นั้น มันก็ damage ไม่ค่อยแรง ถือว่าเป็นตัวที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ และจรวดก็พุ่งได้ เออ โอเค คลิปเพียงเท่านี้แหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย